ไม่ผ่านทดลองงานเพราะว่าเป็นสาวสอง แถมบังคับให้เซ็นใบลาออกให้มีผลทันทีด้วย อ้างว่าจะได้ไม่เสียประวัติ หลายคนอาจจะได้ยินข่าวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เรามาคุยกันว่า กรณีแบบนี้สิทธิ์ของลูกจ้างตามกฎหมายจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ผ่านทดลองงานด้วยเหตุที่เป็นสาวสอง ถือเป็นการเลิกจ้างที่มีเหตุไม่สมควร เพราะไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนมันก็ไม่ใช่ความผิดอยู่แล้วนะ ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ไปฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมได้ นี้กรณีต่อมาให้เซ็นใบลาออกมีผลทันที มันเท่ากับว่าเป็นการเลิกจ้างกระทันหันแจ้งไม่ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบเจ็ด ลูกจ้างก็เลยมีสิทธิ์รับได้รับอะไรน้องเวีย
บอกกล่าวล่วงหน้าครับ
อ่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าอุ้ยเก่งมากเลย
อ่านแทบไม่ทันนะเมื่อกี้
โอเค ค่าชดเชยตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด เนี่ย ลูกจ้างจะได้รับเมื่อเราทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เมื่อถูกเลิกจ้างโดยที่เราไม่ได้ทำความผิด แต่ลูกจ้างคนนี้เข้าเกณฑ์ทุกอย่างเลยนะ แต่ขาดไปอย่างหนึ่งก็คือเขาทำงานยังไม่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ทำงานแค่ หนึ่งร้อยสิบแปด วันก็เลยไม่มีสิทธิ์ได้รับ ประสบการณ์ในช่วงทดลองงานเนี่ยมันสั้นนิดเดียวเองนะ ฉะนั้นเวลาที่เรานำข้อมูลไปเขียนในเรซูเม่อะเราจะไม่นำประสบการณ์ในช่วงทดลองงานไปเขียน เพราะว่าข้อมูลที่เราจะระบุประสบการณ์เนี่ยที่ควรจะนำไปเขียนในเรซูเม่ควรเป็นประสบการณ์หนึ่งปีขึ้นไปฉะนั้นตอบคำถามนะ
อ่า
มีผลไหมในการที่เขาเลิกจ้าง เพราะว่าเราไม่ผ่านทดลองงาน
ก็ไม่มีผลเพราะมันไม่อยู่ในเรซูเม่อยู่แล้ว
อ่าก็ไม่ได้ไปเขียน ฉะนั้นอย่าไปเชื่อ เอช อาร์ นะคะ เขาอ้างว่าไม่ผ่านทดลองงานเนี่ย หนูเขียนใบลาออกนะ จะได้ไม่เสียประวัติ